สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบตัว OBD Smart Gauge นะครับ เป็นแบบตัวเล็กนะฮะ หน้าจอ 1.3 นิ้ว หน้าจอเป็น OLED นะครับ ยังไม่ใช่จอสี เป็นของยี่ห้อ Magician นะครับ สามารถวัดอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีวัด อุณหภูมิหม้อน้ำ วัดแรงดันแบตเตอรี่นะครับ วัดความเร็วรอบรถยนต์ วัดความเร็วรถยนต์ แล้วก็วัดอัตราสิ้นเปลือง เชื้อเพลิงนะครับ สิ้นเปลืองพลังงาน ในกล่องนะครับก็จะมีตัว Smart Gauge มาให้นะครับ พร้อมกับ สายนะครับพร้อมสายเชื่อมต่อ ตอนนี้ผมเสียบเข้ากับรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองมา สตาร์ทรถดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ผมสตาร์ทรถแล้วนะครับ มันทำงานอัตโนมัตินะฮะ พอสตาร์ทรถปุ๊บก็จะหน้าจอขึ้นมาเลย หน้าจอนะครับก็จะบอก อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ เมนูอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเมนู เป็นปุ่มกดเมนูนะครับ กดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วก็กดลงตรงกลางนะครับ ในหน้านี้ถ้าเรากดตรงกลางลงไปหนึ่งครั้งเนี่ย ก็จะบอกว่าเป็น ECT alarm นะครับ ก็คือเป็น เตือนอุณหภูมิเกินนะครับ อุณหภูมิของหม้อน้ำสามารถตั้งได้ว่าจะให้มันเตือนที่เท่าไหร่นะครับ โดยการเลื่อนซ้ายนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ ปกติก็ตั้งประมาณ 103 องศานะครับ เลื่อนขวานะครับ เลื่อนด้านขวาไปอีกทีนึงนะครับ ก็จะบอกหน้าจอนี้จะแสดงความเร็วรถยนต์นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำในการแบตเตอรี่ ถ้าเรากดตรงกลางลงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการชดเชย Speed Config นะฮะ ชดเชยความเร็วนะครับ เช่นรถเราไมล์อ่อน หรือว่าไมล์แข็งเราชดเชยตรงนี้ได้ เมนูต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นวัดรอบนะครับ ข้างบนเป็นตัวเลขคือรอบเครื่องยนต์นะครับ ส่วนด้านล่างก็คือเป็นรอบเครื่องยนต์เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแถบบาร์ ถ้าเราเร่งเครื่องขึ้นไปนะครับ แถบบาร์มันก็จะวิ่งขึ้นนะครับ ก็ตอบสนองได้ค่อนข้างจะเร็วนะฮะ เหยียบปุ๊บก็ขึ้นเลย รุ่นนี้ยังไม่มีตั้งการเตือนรอบเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้มีเฉพาะเตือนหม้อน้ำอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นเมนู RPM config นะครับ เมนูต่อไปเป็น บอกความเร็วนะครับ ด้านล่างจะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ จะแสดงเป็นจำนวนลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ก็มาเริ่มตั้งแต่ 0 จนถึง 30 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ กดตรงกลางหนึ่งครั้ง มันจะเปลี่ยนจาก เมื่อกี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะฮะ ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น ความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับเราเร่งแล้วก็จะขึ้น อีกเมนูหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกราฟ ในกรณีเราขับทางไกลนะครับ มันก็จะบอกว่า เราใช้ความเร็วคงที่มีการเปลี่ยนแปลงของความเร็วเป็นยังไงบ้างนะครับ โชว์เป็นกราฟให้เรา เมนูต่อไปก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกโหมดนึงนะครับ ก็จะมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นเมนูเนี้ย ถ้ารถมันวิ่งปุ๊บมันจะขึ้นเป็นตัวเลขข้างบนนะครับ แล้วก็แสดงอุณหภูมิหม้อน้ำในการแบตเตอรี่ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะแสดงเปลี่ยนโหมดก็กลายเป็นวัดรอบนะครับ วัดรอบแล้วก็อุณหภูมิหม้อน้ำกับในการแบตเตอรี่ กลับมาอีกเมนูหนึ่งอ่ะหมดละนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ต้องยอมรับว่าน่าใช้มากสำหรับคนที่ไม่ต้องการ วัดค่าอะไรมากมายนะครับ สามารถวางไว้บนคอนโซลได้นะครับ ตัวนี้แถมกาวสองหน้ามาให้ด้วยนะครับ เราก็สามารถวางได้นะครับ แล้วก็ ตั้งค่าการเตือนว่าจะให้มันเตือนหม้อน้ำที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อทาง Facebook กับ ID Line ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ